เวลาเราสาวขึ้นมาเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องลงน้ำนะครับ มาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นปลาช่อนนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นปลาที่เราเลี้ยงไว้ในบ่อนะครับ โดยที่ปลาพวกนี้เนี่ยเราจะไม่ให้อาหารสำเร็จรูปเลยนะครับ หรือว่าอาหารเม็ดนะครับ เพื่อนๆครับ เราเลี้ยงเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ เป็นปลาช่อนนานะครับ เพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผมในช่องบ้านสวนเกษตรวิถีพอเพียงนะครับ อี พี นี้ผมพาเพื่อนๆมาดูบ่อนะครับ ที่ผมขุดไว้นะครับ ระหว่างปีนะครับ แล้วผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่าบ่อเนี่ยมันมีปลาอะไรบ้าง โดยส่วนมากก็จะเป็นปลาดุกปลาช่อนนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็จะมีพวกปลาซิวตัวเล็กๆนะครับผมพวกเนี้ย มันจะ เอ่อ ในเรื่องของปลาซิวเนี่ยมันก็จะเป็นอาหารให้กับปลาตัวโตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาดุกหรือว่าปลาช่อนนะครับ แต่ว่าประเด็นสำคัญคือวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่าผมจับปลาเพื่อจะเอาไปทำเป็นอาหารนะครับ ในครอบครัวนะครับ ว่าผมจับอย่างไรนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยผมก็จะใช้พวกพวกแหนะครับ แต่พอหลังๆเนี่ย มันชักจะเริ่มดื้อแล้วครับ ผมก็จะวางตะข่ายนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าตะข่ายที่ผมใช้เนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่นะครับ โดยส่วนมากปลาที่ผมได้ได้เนี่ยมันเป็นปลาอะไรนะครับ โอเคครับ ไปเลยครับเพื่อนๆครับ ไป ครับเพื่อนๆครับ อันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่าผมวางตะข่ายนะครับ ผมวางตะข่ายเนี่ยเป็นตัว L นะครับเพื่อนๆครับ ผมจะวางตรงริมบ่อนะครับ ผมจะไม่วางตรงกลางนะครับ เพราะว่าตรงกลางเนี่ย มันเก็บกู้ลำบากนะครับ หรือว่าเราจะเก็บปลาเนี่ยเก็บลำบากนะครับ แต่ถ้าเราวางตรงริมเนี่ยมันเก็บง่ายนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนมากเวลาตรงขอบบ่อนะครับ มันก็จะเป็นพวกปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนเนี่ยมันชอบมา อยู่ตรงขอบบ่อนะครับ ช่วงระหว่างช่วงตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ครับเลย ครับเพื่อนๆครับ อันนี้เนี่ยผมก็จะมาดูนะครับว่าผมมันติดปลาอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะยกขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆครับ อ่าอันนี้ไม่ติดนะครับ ตะข่ายที่ผมใช้นี่เป็นขนาดแปดเซนนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะมาดู วิธีนี้เนี่ยเราไม่ต้องลงน้ำนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ อ่าเราก็จะยกขึ้นมาเลย ก็พักพักพักหยุดบ้างเดิน มาดูมุมนี้นะครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราเจอปลาเนี่ยเราก็ลงไปเก็บได้เลยนะครับ หรือจะดึงขึ้นมาจากขอบบ่อนะครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่เจอนะครับ โอเคส่วนมากก็จะเป็นปลาช่อนนะครับเพื่อนๆครับ ปลาช่อนนี่ถือว่าติดเยอะนะครับ โอเค ปลาในบ่อของเราก็จะเป็นพวกปลาดุกปลาซิวนะครับ ปลาเล็กก็จะเป็นอาหารให้ปลาใหญ่นะครับ ส่วนปลาใหญ่ก็จะเป็นอาหารให้เรานะครับเพื่อนๆครับ ไม่ติดนะครับเพื่อนๆครับ เราก็จะมาดู เราจะมาเก็บระหว่างวันนะครับเพื่อนๆครับปลา โอเคไม่ติด ดูมุมนี้ครับเพื่อนๆครับ ดูตรงนี้ครับ ว่าติดหรือเปล่า โอ้
อู้
ติดหนึ่งตัวครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่ อ่ามาดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ขนาดประมาณสักหกขีดนะครับหกขีดเจ็ดขีด น่าจะได้ประมาณสักหกขีดนะครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้ เป็นปลาช่อนนะครับ เป็นนี้ ครับเพื่อนๆครับ โดยที่เราไม่ต้องลงไปนะครับเพื่อนๆครับ เราใช้ไม้ไผ่นี่นะครับ สาวตะข่ายขึ้นมานะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ เวลาเราสาวขึ้นมาเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องลงน้ำนะครับ มาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นปลาช่อนนะครับเพื่อนๆครับ ก็ ถือว่าได้ผลนะครับเพื่อนๆครับ ขนาดสเปคตะข่ายเนี่ยแปดเซนนะครับเพื่อนๆครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับว่า work หรือเปล่านะครับ ถ้าบ่อเพื่อนๆเนี่ยมันมีความลึกนะครับ แล้วก็จับยากเนี่ยเราไม่ต้องไปลงไปจับเราวางแค่ตะข่ายอย่างเดียวนะครับ แล้วเราก็เก็บระหว่างวันอาจจะเป็นช่วงเย็นก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ หรือว่าช่วงเช้านะครับ แต่ของผมนี้จะมาเก็บช่วงเย็นนะครับ ได้วันละประมาณสัก หนึ่งกิโลหรือว่าครึ่งกิโล มีทุกวันนะครับ ถ้าปลาของเราเนี่ยมีปลาเล็กแล้วก็ปลาใหญ่นะครับผมมันเกิดการหมุนเวียนระหว่างปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวผม ทำการเก็บกู้ก่อนนะครับผม อ่าพอโอเคครับเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นปลาที่เราเลี้ยงไว้ในบ่อนะครับ โดยที่ปลาพวกนี้เนี่ยเราจะไม่ให้อาหารสำเร็จรูปเลยนะครับ หรือว่าอาหารเม็ดนะครับ เพื่อนๆครับ เราเลี้ยงเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ เป็นปลาช่อนนานะครับ เพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ เลี้ยงมันจะโตระหว่างปีนะครับเพื่อนๆครับตัวมันจะใหญ่นะครับ โอเคครับสูตรนี้เอาไปลองทำได้นะครับก็คือว่าถ้าเราจะจับปลาเนี่ยเราวางตะข่ายครับขนาดสักประมาณสัก แปดเซนนะครับเพื่อนๆครับวางไว้เลยนะครับระหว่างวันเนี่ยปลาพวกนี้มันก็จะออกล่าเหยื่อนะครับเป็นเป็นปลานักล่านะครับเพื่อนๆครับเวลามันลอยไปลอยมาตามขอบบ่อนะครับมันก็จะติดตะข่ายของเรานะครับเพื่อนๆครับโดยที่เราไม่ต้องไป ใช้แหหรือว่าใช้เบ็ดอะไรเราก็มาเก็บระหว่างวันช่วงเย็นกับช่วง เช้านะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับผม ครับเพื่อนๆครับภารกิจการดักปลานะครับโดยใช้ตะข่ายแปดเซนนะครับผม work นะครับเพื่อนๆครับวิธีนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากเอาลองไปใช้นะครับถือว่าโอเคเลยครับโดยที่เราไม่ต้องไปเปลืองแรงนะครับเรามาเราก็มาเช็คดูแต่ละวันนะครับช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยเรามาเก็บกู้ได้เลยนะครับแล้วก็ลักษณะเนี่ยการวางตะข่ายถ้าเราบ่อเราขุดไว้นะครับวางตรงริมๆนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าปลาช่อนเนี่ยมันจะอยู่ตรงด้านริมบ่อนะครับเพื่อนๆครับวิธีนี้ดียังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆครับโอเคครับสวัสดีครับ